วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ เปิดร้านกันอีกรอบนะพี่ที่ติดตามน้องมดมานะคะ
คะ
ก็จะรู้ว่าน้องมดเปิดร้านขายของชำตั้งแต่ปีที่แล้ว และวันนี้เปิดร้านใหม่อีกครั้งนะคะน้องมดก็ซื้อไอศครีมค่ะข้าวโพดอบเนยนะคะ
แล้ว
แล้วก็ผัดหมี่โบราณอร่อยมากมาเลี้ยงเด็กๆในหมู่บ้านด้วยค่ะ
เอามาก
และตอนนี้นะคะ เจ้ายินดีก็ไปต่อคิวแล้วตุ้ยเลยนะคะ
กินด้วย
ไม่สนใจใครเลยน้องมดจะอธิบายให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวน้อง
ว่าทำไมต้องเปิดร้านใหม่อีกครั้งปีหนึ่งแล้วพอดีมีโครงการใหม่นะคะ
จะครบ
มิตรแท้โชห่วยของแมคโครค่ะพอดีน้องมดเองนะคะ
ค่ะ
ตอนเปิดร้านใหม่ๆก็ซื้อของกับแมคและโครงการมิตรแท้โชห่วยของแมคโครนะคะ
โค
ก็เพิ่งจะมามีตอนนี้เลยและน้องมดเองนะคะ
ค่ะ
ก็ได้อ่านเงื่อนไขต่างๆ ก็เลยโอเคเพราะเราเองนะคะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นเจ้าของกิจการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานนะคะ
ค่ะ
เข้ามาจัดระเบียบร้านให้ด้วยค่ะให้ทันสมัยสินค้าที่เราได้นะคะ
และคืน
ราคาก็จะถูกลงด้วยค่ะ จะมีป้ายร้านค้านะคะ แล้วก็ตรามิตรแท้โชห่วยแบบนี้ให้เราด้วยของในร้านก็ขายปกติค่ะ
และค่ะ
จะซื้ออะไรมาขายก็ได้ หรือว่าจะซื้อที่อื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อกับของแมคโครด้วยโดยปกติน้องมดก็สั่งของทางแมคโครอยู่แล้วนะคะ
ด้วย
แต่สินค้าบางอย่างที่ไม่มีในแมคโครนะคะ
ค่ะ
แม่ก็จะไปซื้อตามตลาดนัดมาขาย แต่ละอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหนึ่งวันค่ะพี่ๆทีมงานนะคะ ก็จะเข้ามาดูแลร้านเราสินค้าอะไรค่ะเหลือต้องสั่งอะไรบ้างแต่ความสะดวกของเราเลยนะคะ
และมี อันนี้แล้ว
ว่าเราจะสั่งสินค้าอะไรมายอดขายอันนี้นะคะ
ยา
เราขายได้เท่าไหร่ก็เป็นของเราค่ะเพราะสินค้าทุกอย่างเราลงทุนเองหมดเป็นเจ้าของกิจการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่ได้ฟิตยอดขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่ละวันต้องขายได้เท่าไหร่ แต่โครงการนี้เข้ามานะคะ ก็จะทำให้ร้านเราดูน่าซื้อขึ้นกระตุ้นยอดขายได้ตอนแรกแม่น้องมดก็ไม่เข้าใจนะคะ
ค่ะ
ก็พยายามอธิบายให้ฟังบอกแม่ว่าขายทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ
ฟัง
เพราะเราเป็นเจ้าของแต่แค่สินค้านะคะ
ร้าน
เราก็สั่งกับพี่แมคโครให้พี่แมคโครมาส่ง ก็จะมีมาส่งสินค้าให้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ให้
ตามที่เราสั่งนะส่วนแม่นะคะ
คะ
อยากซื้อสินค้าอะไรมาเพิ่มเติมที่ไหนก็ไปซื้อมาได้เลยอธิบายคร่าวๆแบบนี้ให้แม่ฟังนะคะ
ก็ค่ะ
แม่ก็เข้าใจ ช่วงนี้แม่ก็ไม่ต้องวิ่งซื้อสินค้าเติมในร้านบ่อยแล้วแค่จดนะคะว่าสินค้าอะไรหมดนะคะ
ค่ะ ก็แล้ว
เราก็ทำกันสั่งพี่แมคโครก็จะมาส่งให้ทุกจริงๆก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะคะ
อาทิตย์
เดี๋ยวว่างๆมาอธิบายให้ฟังนี้ก็ทำกันเปิดร้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันค่ะ